สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรานักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่แปลงของคุณ
คุณอุทัยผาดีค่ะ
อยู่ในเขตตำบล คำเขื่อนแก้วนะคะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ
ลักษณะพื้นที่นะคะ ตามแบบมาตรฐาน1:2นะคะ ลักษณะดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ตอนนี้ก็ดำเนินงานไปแล้วประมาณ
ค่ะ
80% ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงที่เขาขุดกันนะคะ ว่าเขาขุดยังไง
ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
นี่เป็นลักษณะสระที่ขุดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพัก เป็นขั้นบันไดไปเก็บน้ำนะครับ
ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะพาไปดูคลองไส้ไก่นะคะ ที่จะขุดเชื่อมจากสระนี้นะคะ ลงไปหาสระข้างล่างนู่นค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะตามมาเลยค่ะ อันนี้นะคะก็ กำลังจะขุดนะคะ เป็นคลองไส้ไก่ ลงไป หาสระข้างล่างอีกหนึ่งลูกนะคะตรงนู้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นทีมช่างของเรานะคะ
สวัสดีครับ
มีทั้ง รถไถแล้วก็แบ็คโฮนะคะ อันนี้ก็เป็นนพต.ในพื้นที่ค่ะ ที่รับผิดชอบนะคะ
สวัสดีครับพี่ตุ้ม
มาตรวจแปลงครับมาเนี่ยมาตรวจแปลง แล้วก็มาสูบน้ำน้องแล้วแต่งตัวก็เรียบร้อยไปได้ <laughs> สูบน้ำเพื่อเตรียมรองรับจากที่ตรงนี้ เตรียมความพร้อมให้ทางทีมงานรถเพื่อจะได้ มีความสะดวกในการลงไปขุดต่อไป เอาก็คือต้องเตรียมพื้นที่ รองรับทีมงานรถของเรานี่มี รถโจกแล้วก็รถไถดินแล้วก็มีเป็นรถห้อย คือลักษณะว่า ห้อยเอาดินไปไว้โคก แม่โคกสิย่างว่าได้ต้องเอารถห้อยดินเข้าไปครับ มันจะมีรถสองระแบบ สาที่เฮ็ดสำเร็จเราก็จะมีสามพักครับมีความลึกอยู่3 เมตร เวลาน้ำออกมานี่ปลาจะอยู่ระดับ แต่ ปริมาณของปลาอันเดียวมันมักน้ำเลิกน้ำตื้นมันน้ำที่เราตึกมันเป็นพักของปลาอยู่ นะครับ อันนี้คือโคก หนอง นาโมเดลครับ ซ้ายข้างบนนี่เป็นรูปหัวใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปครึ่งหัวใจ แต่ว่าเขาก็เฮ็ด รองรับน้ำกับสาคุณลงมา ตรงนี้ก็คือที่เป็นเฮ็ดคลองใส่ไก่ครับลงมาครับคลองใส่ไก่ แล้วก็ตรงขั้นคู่ก็จะมีขั้นคู่ลงมาหาตรงนี้ หาสาตรงนี้ที่ตรงนี้คือติดจากคลองใส่ไก่ที่ ลงมาแล้ว